วันนี้นะครับ เงินผมจะซื้อรถคันใหม่ได้ละ นี่ คันที่ผมจะซื้อนะครับก็ไม่ได้ต่างจากคันที่ผมรีวิววันนั้นไปเลย นี่ ฉายาไททัส แสนห้าใช่ไหม นี่ ที ไอ วี หนึ่งแสน วันนี้เราจะมาล่าพายุเพื่อเอาเงินบวกกับพรม ที่เก็บเงินได้ เนี่ย เงินที่ผลิต มันจะได้มาจากความเร็ว ของลมนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะ อืมเรดาร์ยังไม่มีอะไรเลย เล่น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 เฮ้ยเราผมว่านะผมนั่งรอดีกว่า ดูเรดาร์รอดูดูเรดาร์รอ ซึ่งมันจะรอนานนิดนึงเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟวีผม ถ้าเกิดว่าอยากให้มันติดต่อกันต่อเนื่องเนี่ยเราต้อง อะไรนะ เราต้องเล่นไว้นานๆแล้วอันนี้ผมเพิ่งเข้ามา มันก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะขับรถไปเล่นๆเพราะว่าถ้าขับเล่นๆมันก็จะได้เงินเหมือนกัน ก็ไอ้ลมตัวนั้นแหละก็จะได้เงินเหมือนกัน ไปเลย เงินขึ้นมา เดี๋ยวเราจะขับไปทางที่มันที่ พายุมันชอบเกิดไม่ใช่ เลี้ยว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  นี่มันไง เราจะต้องไปทางไหนนะ ไปทางนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะชอบไปผมจะชอบไปดักแถวนี้แหละเพราะว่า มาทางนี้ไม่ก็ทางนี้สิ้นสุด ทางนี้ไม่ก็ทางนี้ อัปเดตครั้งต่อไปอัปเดตแล้ว เรดาร์ปัจจุบันเหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะตอนเช้าแล้วทีนี้เราก็จะมองเห็นอะ เสบตา เสบตาเสบตา เดี๋ยวผมจะเอารถกลับไว้ก่อน เอามาจอดไว้ก่อน อืม หมุนดีๆหมุนดีๆ อ่ะ อ่ะตอนนี้ก็ได้อ่ะ ตรงช่างมัน เราจะดูทิศทางของลมไปเล่นๆเอ้ยไม่ใช่ นะ ดูมุมมองสิ โอ้ แดดไหม โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว อ้ายตกใจหมด มันมันเป็นแค่ก้อนเมฆเฉยๆเดี๋ยวสักแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะหายไปนะครับทุกคนรอดูไว้ หายแบบไร้ร่องรอย เชื่อได้ ไปแล้ว ก็เนี่ย ยังมืดมืดอยู่ ไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงเงินผมเพิ่มเพิ่มขึ้นแล้วตอนนั้นเจ็ดสิบหกใช่ไหมตอนนี้ยี่สิบหกแล้ว แล้วเหลือเงินอีกเท่าไหร่กี่หมื่น อ่ะถ้า แบบประมาณก็ สามหมื่นห้าพันนะทุกคน หรือสี่หมื่นสี่หมื่น สี่หมื่นแล้วก็จะได้แสนห้า เนี่ยผมมีเยอะมากเลยนะแต่ละบาทไม่ใช่เล่นๆ กว่าแต่ละลูกจะเกิดได้ ลำบาก ดู ผมต้องมานั่งรอแบบเนี้ย นั่งรอให้ลูกมันเกิดโอ้ ความสว่างกำลัง กลืนกิน มืด จอดรถไปรอเลยไม่เห็นเกิดสักลูก ก้อนเมฆมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆนะ อีกอีกถอยอีกถอยอีก อะ สุดยัง ขอให้รอมันตัดเลย เท่านี้ มาเราจะดูเรดาร์ไปเรื่อยๆ แบบ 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 มีสมาธิ รอไปหนึ่งนาทีไม่มีเลยนะครับ เนี่ยมองไปมองมามันเหมือนไอ้อันนี้เลย อ๋อ กล้องมี มีระบบติดอย่างดีผมเปิดไว้ เปิดไว้เปิดไว้ ฮะเพื่อความเท่นะครับ <laughs> เนี่ยมันก็เท่ขึ้นนะ ก็พูดจริง วิอัปเดตกี่ครั้งเนี่ยมันถึงจะมาเนี่ย อยากให้สีขาวมานะ สีขาวมาเนี่ยจะกลายเป็นสีม่วงเราอาจจะได้เงินมาประมาณแปดพันเก้าพันทีละแปดพันเก้าพัน ด้วยรถแอนพรม ผมรู้แล้วทำไมสาเหตุเงินผมมันถึงมันถึงขึ้นแบบ ไม่รู้ตัว เพราะว่าผมเข้าไปอยู่ใน ในทอร์นาโดแล้วเงินเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะมาก แล้วยิ่งถ้าเราวางพรมไปด้วยมันก็จะผลิตเงิน ด้วยแรงลม ยิ่งแรงเท่าไหร่ยิ่งยิ่งได้เงินเยอะอ่ะเออ งั้นเลย ผมลกเงินผมลกเงิน ผมว่าส่วนใหญ่มันจะเกิดแถวนี้ ส่วนใหญ่นะ เราต้องไปดักรอแถวนี้แหละ เพราะว่ามันจะมาด้านนี้ไม่ก็ด้านนี้ ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าหรอก ก็น่าจะห้าสิบ เซิร์ฟรวมก็นี้ เซิร์ฟวีก็อันนี้ก็ห้าสิบ แต่เซิร์ฟรวมไม่มีอันนี้ แต่เซิร์ฟวีอันนี้ห้าสิบ ไม่ใช่ ถ้ามันเกิดมันจะเป็นแบบขีดขีดเยอะๆเลย ใช่ไหม ใครที่รู้นะ นี่คือสูตรที่ผมจะเอาไว้ใช้ใน ใจกลางแบบแรงๆอาสวน พอเวลาเราตกพื้นแล้วเรายังไม่ได้ใช้นี่มันก็จะ หยุดนิ่งให้ล็อกประตูไว้ด้วย ก็เปิดไฟ จะได้เห็นทางในใจในทอร์นาโด นะครับ ไปไป มายัง โอ้ย คลิปนี้คงไม่ได้ล่าหรอกอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแต่มันเป็นแค่สีฟ้า เฮ้ยแล้วอันนี้คือขีดอะไรเนี่ย อ๋อจำได้แล้วขีดทอร์นาโดแต่ทำไม มันไม่มีเนี่ย ไอขีดสามเหลี่ยมอ่ะ มันไม่มี แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็น ลูกใจ มีโอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้เจอประมาณสักสามสี่อืม มันจะเกิดแถวนี้ไม่ก็แถวนี้ ไปได้เวลาออกลง เนี่ย เมฆมาแล้วนี่นี่ไงนี่ไง เมฆมาแล้วลมแรงเลยครับผม โอ้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในทางนี้เนี่ยมันจะก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยบน ก็ฝนฟ้าคะนองมันจะ บวกมากับ ไปเดี๋ยวไปทางนี้เดี๋ยวไปทางนี้ อ่ะเยี่ยม นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสีเหลืองนะ มันจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ผมเห็นไหม อ่ะ แต่มันไม่มันไม่มีการหมุนการหมุนตัวกันก่อน เออเราจะไปดักทางนี้เลย ผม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 อ่าผมผมผมคำนวณเก่ง ไปไปไป นี่มันนี่มันก็ขีดตามตรงกลาง ก็แค่เข้าไปเออ ไม่เกี่ยว เนี่ยเงินผมขึ้นอีกแล้วเมื่อกี้สี่ร้อยเองตอนนี้เจ็ดร้อยแล้วครับเป็นไง อันนี้ขนาดไม่ได้เข้าไปใน tornado นะเนี่ย ถ้าเข้าไป เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปในทางนี้เออเสสายหลักซะด้วย เพราะว่ามันจะได้อ๋อนี่ไงมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วนี่มันก็จะสภาพเป็นอย่างนี้แหละ แมปแท้แมปแท้ แบบนี้แหละสมจริงสุด กว่าจะได้มาแต่ละบัตรผมทุ่มเทในการหามากเลย ก็จะได้รถแบบนี้มาไม่ใช่เรื่องเรื่องเล่นๆ แต่ละลูกก็เกิดยาก เดี๋ยวเรามันอาจจะเป็นแบบไม่แตะพื้นก็ได้นะดูสภาพแบบนี้แล้วนะใช่ใช่ แต่ว่าลมมันจะมันจะอยู่หลังกว่า ไม่หรือว่าแตะใกล้แตะแล้วใกล้แตะแล้ว ถ้าแตะเนี่ยน่าจะร้อยร้อยขึ้น มันก็ Extreme Dance นี่เราจะเลี้ยวไปทางนี้นะครับเนี่ยเริ่มมืดแล้วเปิดไฟไว้เลย เปิดไฟเลยเราเปิดไฟเลยโอ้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 แหลกแหลกแหลก ไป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  เนี่ยโอ้ยไม่ใช่เล่นๆเดี๋ยวเราจะดูทิศทางโอ้สีส้มเหรอ อุ้ยถ้าสีแดงเนี่ยเราผ่านเราวิ่งผ่านไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะโดนพัดขึ้น เออต้องกดแบบนี้เลยเฮ้ยเราต้องเปิดใช้งาน แล้ว ทิศทางก่อน ผมต้องค่อยถอยหลังอีกผมว่า เดาเดาเดา ไฟเยอะอยู่ เฮ้ยมันมาไวจัง อืมผมว่า ไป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  ฮะอันนี้ ไปดูก่อน อ้าวสีเหลืองแล้วเฮ้ยหรือว่าอ๋อผมพุ่งเข้าไปเลยดีกว่าเดี๋ยวนะ มาทางนี้ โอ้โอ้อัดโอ้โอ้อัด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 โอ้โอ้โอ้ไม่ทันแล้ว นี่มันก็จะมาทางนี้อ้าวมันขึ้นฟ้าไปทำไมนะ แกอย่า อย่า สีเหลืองเฉยๆแล้วก็ แค่วางพรมไว้เฉยๆแล้วไม่ต้องเปิดใช้งาน เดี๋ยวผมจะหาไอ้ตรงมุมมองที่มันเป็นวงกลมวงกลมมีฝุ่นฝุ่นฝุ่น นั่นแหละไอ้ตรงนั้นแหละ แรง เฮ้ย ใกล้แล้วใกล้ถึงผมแล้วใกล้ถึงผมแล้ว นี่มันน่าจะมาแถวนั้นแหละ เออใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใครเริ่มเห็นเป็นแบบฝุ่นๆยัง ว่าใครมาอีก ผ่านเท่านี้ ฮะ เฮ้ย ไอทอร์นาโดนี่เดี๋ยวก็เตี้ยเดี๋ยวก็สูง เฮ้ยผมรู้ทางมันแล้วผมรู้ทางมันแล้ว สังเกตดีๆอัจฉริยะรู้ทางแบบไกลๆนี่มันจะมาทางนี้เราต้องตกไปอีก อืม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 เฮ้ยมันแตะพื้นมันกลับมาแตะพื้นมันกลับมาแตะพื้นครับตอนนี้จังหวะนี้แหละครับผมมันกำลังแตะกลับมาแตะพื้นเฮ้ย ไหนอะ โอ้ว้าว คนดูนั่นสิ ด้านหลังผมคืออะไรไม่ถ่าย ใช่แล้ว ผมจะเดินเข้าไปหาเอ้ยไม่เดินดิ ขับรถเนี่ยแหละปลอดภัยสุด เดี๋ยวเราถอยหลังมาอีกถอยหลังมาอีก ทัน ใครว่าผมไม่ทัน เออไม่ทันจริงถ้าถอยหลัง ไปด้านหน้าไวกว่า สายหลักมันความเร็วรถคันนี้มันหนึ่งร้อย เฮ้ยหกพันแล้ว ไอ้ เฮ้ยแก ไอ้เจ้าทอร์นาโดนี่ แกจะจิ๋วแล้วแกก็ยัง เกลียดแบบนี้ที่สุดเลย มันก็แค่ บางไว้ฮะ เฮ้ย ก็ อืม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  อุ้ยสูงสุดแปดสิบเก้าได้เงินมาหนึ่งร้อย เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ ลูกนี้มันไม่ค่อยได้เงินเยอะเท่าไหร่ แต่มาแค่เท่าไหร่สองร้อยเอง สองร้อยเอง ฉันได้มาแค่สองร้อย ใครว่าใครว่ามันแรง ตอนแรกสีส้มมันก็ดีแล้วนะ มาอ่อนลงทำไม ปล่อยต้นไม้นี่เหรอ เพราะอะไร ต้นไม้ต้นอื่นมา เห็นนะเราดูก่อน มีลูกใหม่ เออไม่มีแล้ว อีกนานอยู่แล้วก็แค่ไปเล่นๆขี้เกียจวางผม มันมีเวลาอ้าว เฮ้ยสีฟ้ามาสีฟ้ามาเฮ้ยลูกลูกใหม่ลูกใหม่ลูกใหม่เตรียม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  มายัง แต่ตอนนี้ไม่ต้องสน มันจะหายไปละ อยู่ดีๆ อยู่ดีๆพุ่งกลายเป็นสีแดงแบบไม่ไม่ผ่านเป็นสีอื่นเลยนะ <laughs> อ่ามาแล้ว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  อุ้ยแต่ว่าอันนี้มันจะหนักกว่า สีระเบิดยักษ์ ใหญ่ๆ ยักษ์ย้าย ระเบิดยักษ์ย้ายครับผม เดี๋ยวรอรอไอ้ตรงสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนเพราะว่ามันจะเกิดกัน แต่ว่าเราดูเราเรามองทิศทางจากแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องมองเราต้องมองจากระยะใกล้แบบนี้ จะได้รู้ด้วย อือปัดที่นี่ ทอร์นาโดตีกันเอง ฝั่งหนึ่งอ่ะมาแล้วเดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวก็ขวา เดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวก็ขวา มาไปทางนี้ มันอยู่แถวนี้ใช่ไหม ฮะไปเลย มันไม่มืดมน ก็ ปรับได้เลยเว้ย